นายวุฒิพงษ์นามบุตรประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติสภาผู้แทนราษฎร รับมอบเจลแอลกอฮอล์และสเปรย์ล้างมือจำนวน หนึ่งพัน ลิตร จากดรสิทธิชัยแดงประเสริฐ ประธานกรรมการบริษัท เจ เอส ที ประเทศไทย โดยได้นำเจลล้างมือดังกล่าวนะครับไปมอบให้กับสื่อมวลชน และนอกจากนี้จะนำไปมอบให้กับคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติ ที่จะมีการประชุมในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นการประชุมนัดแรกของคณะกรรมาธิการภายหลังสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาดที่ผ่านมา ด้านดรสิทธิชัยกล่าวว่า สถานการณ์ของประเทศไทยในปัจจุบันแม้จะดูเหมือนกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังหรือกาดไม่ตก ทางบริษัทจึงได้ผลิตเจลแอลกอฮอล์และสเปรย์ล้างมือ ไปมอบให้กับโรงพยาบาล สถานที่เอกชนและภาครัฐ รวมไปถึงรัฐสภา เพื่อเป็นการสนับสนุนผู้บริหาร ข้าราชการ และผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนประจำรัฐสภาได้ใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อเป็นการป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า ครับ